สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาโชว์แก่นตะวันค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้พาเพาะไว้อยู่ในระเบียงบ้านค่ะ อยู่ในเฮือนนะคะ ป่งค่ะ ป่งค่ะ อันนี้ก็แม่นค่ะ พามีอยู่สี่เหง้าค่ะ สี่เหง้าเท่านี้ค่ะ อันนี้พาไปเบิ่งอันป้าน้อย ป้าน้อยกินได้ดอกเบื่อ ดอกอันนี้นะ เป็นม่วงๆ นี่ค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นดอกเดียวกัน พาเอามาปุอยู่นี่ พาปุอย่างหลายเลยพ่อแม่พี่น้อง พาซื้อมาแบบจัดเต็มนะ เพราะว่าพาฮู้จักว่าแก่นตะวันนี่ เพิ่นมีสรรพคุณดีนะคะ เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง พาซื้อมาจัดเต็ม อันนี้นะ มองนี่นะ ยาวไปฮอดพุ้นนะคะ ยาว ยาวพุ้น เป็นแก่นตะวันทั้งหมดค่ะ มีป่งเลยค่ะ ลงทุนหลายขนาดค่ะ มองนี่นะ มีป่งเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สร้างเป็นนะนี่ แก่นตะวันค่อยมีป่งเลยค่ะ อันที่เห็นเมื่อกี้นะ พาเอามาแต่เฮือนค่ะ ป่งเท่านั้นพ่อแม่พี่น้อง อยู่นี่พาลงไว้อย่างหลาย มีป่ง พากะเฮินหึนเป็นดอกงามๆ พามีป่งเฮอพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นดอก <laughs> โซแล้วโซอีกเนาะค่ะเนาะ ดอกอันแอปเปิลค่อยค่ะ ดอกแอปเปิล ก็ได้กินย้อนเด้อ ถึงแม้ละต้นน้อยก็ดี ก็ได้กินย้อนเบิ่งไง โอ้ ลาวก็งามพอลาวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไง ลาวก็งามพอลาว บ่พำค่อยเริ่มดอกโหยแล้วค่ะ เริ่มติดดอก เริ่มติดมะแล้วค่ะ ดอกโหยแล้ว แล้วเบิ่งมะเสลีค่ะบัดนี้ นะ มองนี่นะ พาปุ แก่นตะวันพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นมะเสลีค่ะ มะเสลี เสลีแบบนี้ละกินมะได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สำหรับกินมะ หากะเป็นดอกปีนี้ค่ะ มะเสลีค่อย มะเสลีกะมะซากุระล่ะค่ะ เป็นฮ้องดอกซากุระค่ะ เป็นดอกคือส้มก็ได้แลกผ้านึกว่าเป็นเบอเป็นดอกเออผ้าเบิงโอ้ยขอบคุณหลายๆคำปีที่แล้วมีแต่เบอร์ค่ะ ปีนี้เป็นดอกเออเบิงโอ้ย ขอบคุณหลายๆคักหลายๆค่ะ ทีนั้นละคุยกับต้นเหมาะต้นไม้ ค่อยเสียดายแก่นตะวันค่อยนี่แล้วค่อยปุอย่างหลายเลยค่ะ โลกมาเต็มที่นะ พอมีอ้อเลยค่ะ นะพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แม้ทั้งหมดลงแก่นตะวัน อันนี้เป็นกระเทียมป่าเลยค่ะ ลงแก่นตะวันลงเต็ม มีอ้อมีป่ง อันนี้ก็โซ่อีกค่ะโซ่อีนะอันนี้ก็ต้นน้อยๆค่ะ อันนี้เป็นมะอัน มะแพร่พ่อแม่พี่น้อง มะแพร่ อยู่นี่เพิ่นละฮ้องว่าเบี้ยนินค่ะ อันนี้ผ้าเอ็ด แปลงว่าละลงพักค่ะโอ้ย เอ็ดแปลงว่าละลงพักยังไม่ได้ลง ไม่ลงผลเลยลงแต่หอมทิ่มไว้ อันนี้มาเซอรี มาเซอรีอยู่นี่เป็นห้องเคียเชอค่ะ มาเบิ่ง <laughs> ลงหอมแดงไว้พี่น้องป่งค่ะป่งแล้ว ตั้งหอมแดงหอมใหญ่ นี่เป็นหอมแดงค่ะ หอมแดงบ้านเฮา เอ้ยป่งแล้วค่ะ ผ้าปูติดๆกันเลยค่ะ มองนี้รู้สึกละเป็นหอมแดง มันมีหอมแดงกับหอมใหญ่พ่อแม่พี่น้องว่าหอมแดงหมดนะคะก็เลยแจมหอมใหญ่เสื้อนำ อันนี้รู้สึกจะเป็นหอมแดง หอมแดงบ้านเฮานะคะป้าซื้อมาตลาดเวียดนาม โอ้ยโป่งงาม โป่งงามโป่งงาม ดอกอันนี้ แม้นดอก Forget me not บ่ค่ะ จริงๆแล้วเบอร์เราเป็นสีเขียวเด้อันนี้สงสัยแล้วเราตาย <laughs> แดดเผา ฮัลโหล
Hoi.
แดดเผาก็แดดเผา Alles gut?
Ja, danke.
Sehr schön, herrlich heute.
Bei dir auch?
Ja, gut, danke.
Ja. Bist du am Film machen?
Ja.
Ja.
<laughs> Für mein YouTube-Kanal.
Wie? YouTube?
Ja.
Ah.
<laughs> Schön, schön.
เบอร์มันก็งามงามแค่เบอร์ก็งามแล้วค่ะ ชนิดนี้ละเบอร์แปลกขนาดค่ะเบอร์เป็นสีนี้เลยค่ะ ดอกแล้วก็ละเข้มๆค่ะนี่นะ เบอร์งามคักโอ้ เบอร์แต่ละอย่าง นี่คือกันค่ะ อันนี้เบอร์เป็นแบบอีสีนึง สีเพิ่นก็ประมาณอ้อส้มๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ละสีอ้อชมพูค่ะ ชมพูเข้มๆโอ๊ยงามๆอันนี้จำไม่ได้แล้วค่ะ ว่าสีเลยละเป็นสีแดงค่ะ เพเริ่มลงแล้วค่ะ กุหลาบนี่เพมักหลายๆค่ะ กุหลาบเพมัก โอ้ยสดชื่นเจอหลายๆค่ะ หนีลุหนีโพมากค่ะ โพพากระจบขนาด <laughs> ลาวอั่น ดีหลายค่ะ อันคันเราว่าไปแล้วโควิดนี่ก็ดีคือกันค่ะ เราเฮ็ดโฮมออฟฟิศนะ เราก็เลยเบิ่งลุได้ค่ะ อันนี้เป็นดอกผักแว่นได้ค่ะไอ้ผักอันเบอร์บกนะคะ เบอร์บกฝรั่งเพิ่นเว้า คันแม่นน่ะค่ะคันแม่นน่ะ กินได้ว่าซั่น แต่ไม่แน่เจอยังมีแน่เจอ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมา confirm มือซะก่อนค่ะว่ากินได้บ่ โอ้ยถ่ายลำไปลำมาอยู่นี่ค่ะเบิ่งแหน่ มันงามแท้ๆพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บค่ะเป็นตาแซ่บ คันกินได้นะ อันนี้ก็เป็นที่รักค่อยอันนี้ อันต้นนี้นะ ดอกอันนี้เป็นดอกอัน ดอกไพโอเนียเลยล่ะ บ้านเฮาฮ้องดอกโบตันพ่อแม่พี่น้อง งามหอมน่ะ พาซื้อมา ปุ เป็นดอกโบตันงามเด้งามเด้แต่ต้นนี้แปลกพ่อแม่พี่น้อง เงานี้มีหึ่น <gasps> โอ้ยหึ่นค่ะหึ่น ผ้ายังจมอยู่ผ้านึกว่ามีหึ่นหึ่นค่ะ เพราะเงาอื่นหึ่นตั้งหึงแล้วค่ะเป็นไง สับลาบอยู่นะ โอ้ยขณะพ่อแม่พี่น้อง แม่นบ่เบอร์อันนี้นะ ที่เพิ่นกินได้นะคะ คันเพิ่นฮู้จักเบาะผ้านี่เด้อก็คืออยู่เดะคืออยู่ที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่น เบาะอยู่ใน YouTube นะ เมื่อก่อนพาไปเห็นของป้าน้อยนะคะ แม่นบ่ป้าน้อยแม่นบ่ หรือเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเลยฮู้จักกะเบาะผ้านี่ นะเบผักอันนี้ค่อยนะ ผัก เส้นฝรั่งโอ้ยแซ่บแต่ได้พ่อแม่พี่น้องค่อยมักหลายๆ อันนี้ก็คือเว้า ค่อยเว้าค่อยปุ <laughs> อย่าโหขวัญข้อยก็ย่าเด้อ ข้อยว่าข้อยปุอัน ต้นเผลอพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ พาว่าพาปุกะเล่ม เอ่ย กะหล่ำดาวนะ ก็คือเป็นอันนี้ โอ้ย อันนี้พาไปดึงมาจากป่าค่ะ อันนี้เป็นนั่นเบอร์ไอวีค่ะ ต้นไอวี อันนี้เป็นผักชีล้อมพ่อแม่พี่น้องนะ เป็นผักชีล้อมว่าซั่น พอได้กินได้แกงพ่อแม่พี่น้อง อยู่สวนเฮานี่ปลอดสารพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เนี่ยเอาไปกินได้เลย เอาไปแกง เอาไปอ่อม เพิ่นเว้า ผักชีล้อมนี่ ถ้าฮู้จักผักชีล้อมกับอัน กะเห็นพ่อแม่พี่น้องยูทูบนี่แหละค่ะ เพิ่นไปหานะ คันจำไม่ผิดน่าจะเป็นแม่ดื้อที่พาไปถามเพิ่นนะคะ แม่ดื้อแล้วก็มาตอบเพิ่นแล้วก็เลย ความมันน่ารัก พ่อแม่พี่น้องเฮาชาวยูทูบนี่ มาตอบเพิ่นแม่นว่าซั่น ไปเก็บโลดเด้อว่าซั่น โอ้ย ก็ได้เก็บ ปีที่แล้วได้เก็บค่ะ อันนั้นไปพาไปเก็บอยู่ป่าค่ะ อยู่เขา อันนี้อยู่ในสวนเฮาค่ะ อยู่ในสวนนี่กินได้เลย ปลอดสาร 100% ค่ะ 100% โอ้ย งามแท้ งามแท้ ถ่ายแล้วได้ค่ะ ถ่ายอีก งามคัก งามคัก โอ้ย ออนซอน ออนซอน งามคัก อันนี้เป็นจักดอกค่ะ แต่เบอร์ไม่แม่นเด้อค่ะ แต่ดอกเป็นคล้ายๆ ดอกลิลลี่ ดอกสีส้มๆ ค่ะ งามงามงาม อันนี้แค่เบอร์ก็สีงามแล้วค่ะ